ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าชีวิตมันช่างน่าพิศวงขนาดไหน วันนี้ผมจะพาไปพบกับความประหลาดที่ฟังแล้วขนลุกซู่ สิ่งมีชีวิตที่สามารถอยู่ได้แม้ไม่มีหัว ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดหรอก แมลงบางชนิดสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้หลังจากถูกตัดหัว เรื่องนี้มันเหลือเชื่อมาก คิดดูสิครับ เราทุกคนต้องพึ่งพาหัวสมองในการสั่งการทุกอย่าง แต่แมลงเหล่านี้กลับมีระบบประสาทที่กระจายอยู่ทั่วร่างกาย ทำให้พวกมันยังคงหายใจ ขยับตัว หรือแม้กระทั่งผสมพันธุ์ได้ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าระบบไหลเวียนโลหิตของแมลงไม่ซับซ้อนเท่าเรา แถมยังมีช่องเปิดเล็กๆ ทั่วตัวที่ช่วยหายใจทำให้พวกมันไม่จำเป็นต้องพึ่งพาจมูก หรือปอดเหมือนมนุษย์อย่างเรา แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือ แมลงบางชนิดสามารถอยู่ได้นานเป็นสัปดาห์ หรือแม้กระทั่งเป็นเดือน ลองจินตนาการภาพตามนะครับ แมลงตัวเล็กๆ ไร้หัว เดินไปมาอย่างไร้จุดหมาย มันน่าขนลุกใช่ไหมล่ะครับ แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด ครั้งหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมแมลงสาบบางตัวถึงชอบวิ่งเข้าหาที่มืดทั้งๆที่มันมองไม่เห็น อย่าพลาดเชียวนะ